ดูนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคุณครูจะให้แกะก็คือในส่วนของดอกข่าซึ่งดอกข่าวันนี้สัปดาห์ที่แล้วเราแกะดอกข่าลายอะไรคะสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วลายอะไร
บาน
อ่า
ข้าว
ลายรวงข้าวใช่ไหมคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะทีนี้สัปดาห์นี้คุณครูก็จะให้แกะเหมือนกันแกะดอกข่าแต่ว่าจะแกะอีกลายหนึ่งก็คือลายจะเป็นลายประมาณลายเกล็ดปลานะคะลายที่จะแกะวันนี้ทีนี้ดูเวลาเริ่มนะคะเริ่มเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้อง นะคะตัดส่วนไหนคะหัวหรือหางของแครอท หัวหรือหางของแครอทที่เอามาใช้
หัว
หัว หาง
หาง
หางนะคะ ส่วนหางของแครอทที่เราจะเอามาใช้นะคะเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงใช้ส่วนหางเนื่องจากว่าอะไรคะ
มันแหละ
มันแหลม
ก็คือมันแหลมลักษณะมันเนี่ยก็คือคล้ายๆกับอะไรคะดอกข่าอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเวลาเราเกลาเนี่ยเราก็เกลาทิ้งแบบไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาส่วนหัวมาใช้เนี่ยถามว่าเวลาเราเกลาเนี่ยเราจะต้องเกลาทิ้งเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ส่วนหางส่วนหัวเนี่ยเราไว้ทำอย่างอื่นนะคะอาจจะทำพวกของใบพวกของแกะดอกไม้อย่างอื่นแทนนะคะในส่วนของหัว ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเราก็เลือกให้มันเหมาะสมนะคะ เราก็เกลา ประมาณแบบที่เราเหลาดินสอนะคะ แล้วเราก็เหลาลงไปเรื่อยๆลายนี้นะคะมันจะง่ายกว่าลายดอกรักเร่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำปริมาณเยอะๆ เพื่อนำไปจัดนิทรรศการหรือว่าพวกโชว์ต่างๆนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องเน้นลายที่มันละเอียดมากนัก แต่เราเน้นลายที่มันสามารถดูดีแล้วก็ทำงานได้เร็วนะคะ เราก็เกลาได้สักประมาณนี้นะคะ พอได้สักประมาณนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าตรงนี้นะคะเหลี่ยมมันได้ไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลี่ยมเกินนะคะตรงนี้เราสามารถที่จะลบเหลี่ยมได้บ้างเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราลบเหลี่ยมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็แบ่งสัดส่วนคราวนี้ ดอกข่าของเราเนี่ยเราถามว่าเราจะทำกลีบเนี่ยสักกี่กลีบดี5หรือ6นะคะ เราก็กะว่าเราจะทำ5หรือ6เอาสมมติคุณครูจะทำสักเท่าไหร่ดี
หก
เอา6เอาให้ง่ายกับเราเอา เนี่ยเราก็กะเอาก่อนนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็เดี๋ยวเรามาแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเสร็จเราก็แบ่งอะไรอีกทีนึงแบ่งเป็น3 3ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็3เหมือนกัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้เราก็แบ่งให้ได้สัก3เหมือนกัน แล้วก็ช่องนี้อีกช่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งได้ทั้งหมดเนี่ย6นะคะ ทีนี้พอเราแบ่งออกได้แล้วนะคะ ได้เป็น6เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปให้เราเนี่ยกรีด เอาดูวิธีการเวลากรีด 1เส้นก่อนนะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็เหมือนกันอีก1เส้น ซ้ายทีขวาทีแล้วก็ออกไปเลย 1เส้นนะคะ แล้วก็ต่อไปเส้นที่2ก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าของใครที่แครอทเล็กๆก็คือเอาสัก5ช่องนึงก็ได้นะคะ อันนี้6แล้วก็พอเส้นต่อไปดู แล้วก็เส้นต่อไป
อย่าตาคนนั้นส่วนตัวไม่อยู่
เส้นตรงนี้นะคะ เราอย่าให้ตื้นเกิน เพราะว่าเวลาที่เราทำกลีบเนี่ย ความตื้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเส้นให้เราทำให้ลึกนิดนึงนะคะ อันนี้เส้นสุดท้าย ทีนี้เราดู เวลาเรากรีดครบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะคะ เราจะต้องลบเหลี่ยม เราดูนะ เราจะต้องลบเหลี่ยม เมื่อเรากรีดเสร็จลบเหลี่ยมด้วยนะคะ ลบเหลี่ยมทั้งซ้ายและขวา เนี่ยเราสังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นเหลี่ยมเข้าข้างในนะคะ มันมนๆ ลบทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ เวลาลบเหลี่ยม เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยของเราเนี่ยสัก5ช่องนึงก็พอนะ อันนี้6รู้สึกว่ามันจะเล็กไปนิดนึง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ลบเหลี่ยมตรงนี้ออกนะกลีบแต่ละช่องอ่ะ มันจะติดกันพอมันติดกันเนี่ยกลีบมันจะไม่สวยสาเหตุที่ต้องลบเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ร่องของตรงเนี้ยต้องให้ลึกนิดนึง ถ้าร่องมันตื้นเดี๋ยวพอเราทำกลีบมันจะตื้นขึ้นอีก ครบ ได้6ช่อง จุ่มน้ำก่อนสักทีนึงก่อนที่จะขึ้นกลีบ นะคะพอได้6ช่องแบบนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะเริ่มขึ้นกลีบ ลายเกล็ดปลาเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะของโค้งๆใช่ไหมคะ ลายนี้ไม่ยากคุณครูบอกแล้วแต่เวลาที่คว้านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตรงเนี้ยต้องลบเหลี่ยม ถ้าไม่ลบเหลี่ยมตรงนี้นะมันจะไม่สวย เราดูเทคนิคของมัน โค้ง โค้งแล้วก็ตรงนี้คว้านทิ้ง
ลองคิดว่า
พอคว้านทิ้งเสร็จแล้วปุ๊บตรงเนี้ยจะต้องลบเหลี่ยมนิดนึงเห็นไหม มันจะมีรอยอยู่แล้วเราก็ลบเหลี่ยมไปตรงเนี้ย
เรามาเป็นไปได้
เนี่ยหลังจากนั้นเราก็คว้านเนี่ยให้มันโค้งนิดนึง แล้วเราก็ลบเหลี่ยมตรงนี้อีกนิดนึง ตรงเนี้ยต้องลบเหลี่ยมทุกครั้งถ้าของใครที่ตรงนี้ไม่ลบเหลี่ยมนะเดี๋ยวตรงนี้นะคะกลีบกับตรงเนี้ยมันจะติดกันแล้วมันจะไม่มองไม่เห็นเป็นกลีบนะคะคุณครูแจ้งเลยนะ ตรงเนี้ยสิ่งสำคัญคือตรงเนี้ยต้องลบเหลี่ยม ถ้าไม่ลบเหลี่ยมตรงนี้ปุ๊บกลีบตรงเนี้ยมันจะไม่ยกกลีบตรงเนี้ยมันจะไม่ยกเห็นไหมสังเกตไหมที่คุณครูลบเหลี่ยม เทคนิคมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยต้องลบเหลี่ยมเสมอ ถ้าไม่ลบคุณครูบอกแล้วว่ากลีบมันไม่ยกนะเพราะฉะนั้นต้องลบเหลี่ยม ยากหรือง่ายกลีบนี้
ยาก
ยาก ยากมากไม่เคยเห็น
งั้นกลับไปทำกลีบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
หนูว่าลองกลีบนี้ก็ไม่แย่นะอาจารย์
อันเนี้ยเวลาที่ทำเนี่ยมันจะไม่ยากแต่ว่ามันอยู่ที่ตรงที่เราคว้านอย่างเดียว เวลาเราลบเหลี่ยม
มันต้องนับไหมอาจารย์ว่าได้กี่ชั้น
ไม่ต้องนับแต่ว่าทุกอันจะต้องเท่ากัน ทุกอันจะต้องตรงกันแถว
ไม่มีการสับหว่างใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
นี่ไงตั้งทำเป็นไร อี
ตรงเนี้ย
แบบ
ไม่นับว่ากี่ชั้นนะคุณครูบอกแล้วนะแต่ว่าสิ่งสำคัญตรงเนี้ยต้องลบเหลี่ยมเสมอ
อาจารย์คะแล้วถ้าสมมติว่าเพราะว่าช่วงต่อไปเราก็ต้องทำเท่ากันใช่ไหม
ทำเท่ากันหมดเลยค่ะ ทุกช่องต้องเท่ากัน
ไม่ใช่ของอะไร คิดเล็กมากคิดไหม อยากทำมาอิตาลี
นู่นปลาอยู่ไหม
แล้วก็เสร็จแล้วสุดท้ายตรงเนี้ยไม่ต้องทำให้สุดเราก็เว้นเอาไว้สักประมาณนี้หนึ่ง นะคะและหลังจากนั้นตรงเนี้ยเราทำให้มันเรียวๆนิดนึงพอจบพอเราทำหมดทุกอันแล้วนะ เนี่ย แล้วก็ทำลักษณะแบบเนี้ยอันอื่นก็เหมือนกันทำให้ได้ลักษณะแบบที่คุณครูทำแล้วก็เส้นทุกอันเนี่ยจะต้องเท่ากันหมดเลยนะคะ เนี่ยเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นทำจนครบ โอเคไหม เอาไปทำของตัวเองทีนี้
แค่ อาจารย์ขอแค่
อันนี้ก็เรียกว่าลายอะไรคะ
ลายเกล็ดปลา
ดอกข่านะคะลายอะไรใส่สรุปลงในสมุดของตัวเองด้วยนะคะ
เออ มาเลย ดีนะของกูอ่านกัน อะไรนะ สักเจ คิดกูคนแรกมันก็ไม่มีความไม่อะไรกัน ทีเดียว